ขอบคุณค่ะ กระดิ่งขายไอติม นี่139 บาทวันนี้เอาไปเลย เสียงฝนใช่ไหมใช่ค่ะอู้ขอบคุณค่ะ กาเล็กซี่ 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 วายวายวายเราได้กาเล็กซี่ เราได้กาเล็กซี่หนูจะบอกว่า หนูมาป่ามาโอ้ โอ้ ดันกันใหญ่น้องหนูมาแซวเมื่อกี้ใช่เหรอแซวว่าอะไร แซวว่าอะไร ผมก็มีนะกระดิ่งแบบนั้นนะเออ อ่ะ หนูบอกว่าหนูก็มีกระดิ่งแบบนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่า เหมือนกันอีก อันนี้ มันจะเหมือนกันปะวะมันจะเหมือนกันมากเลยปะ จริงเหรอ นี่139 บาทวันนี้เอาไปเลยเสียงฝนใช่ไหมใช่ค่ะอู้ขอบคุณค่ะกาเล็กซี่ กาเล็กซี่ กาเล็กซี่ วายวายวายเราได้กาเล็กซี่ เราได้กาเล็กซี่ จะบอกว่า หนูมาป่ามาโอ้ โอ้ ดันกันใหญ่น้องหนูมาแซวเมื่อกี้ใช่เหรอแซวว่าอะไร แซวว่าอะไร ผมก็มีนะกระดิ่งแบบนั้นนะเออ อ่ะ หนูบอกว่าหนูก็มีกระดิ่งแบบนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่า เหมือนกันอีก อันนี้ มันจะเหมือนกันปะวะมันจะเหมือนกันมากเลยปะ จริงเหรอ